โอ้ไฟฉายกูสั่นไปเจ้าเข้าเลยโอ้ไม่นะโอ้ไม่นะโอ้ไม่นะ สวัสดีครับตอนนี้กลับมาตอนใน Roblox นะครับผมตอนนี้อยู่ใน part ที่2ก็จนกว่ากูจะตายนะ <laughs> โอเคฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับโอเคไปต่อกันเลย <laughs> ไปเลยโอ้เพื่อน ยังอยู่กันเป็นก้อนเลยเดินมาได้เดินมาได้แล้ว มีคนวิ่งตรงมาแล้วอะ รอด้วยดิเพื่อน ขอร้องอะไรอย่าทิ้งกูเลยอย่าทิ้งกูเลย แล้วส่องทำไมคืออะไรจะบอกว่าใช้กล้องดีกว่าจริงอะ ไม่เกี่ยว <laughs> ไม่เกี่ยว ไปพร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้ว พร้อมแล้วพร้อมแล้ววิ่งไปเลยวิ่งไปเลยผมตามหลังพี่อยู่ผมตามหลังพี่อยู่โอเคนะ พี่มีดาบติดหลังด้วยนะแต่ใช้ได้หรือเปล่า <laughs> ใช้ได้หรือเปล่าอีกเรื่องนึงนะ ตอนนี้รู้แค่ว่าวิ่งตามเขาไปก่อนแล้วปลอดภัย <laughs> เพราะว่าถ้าเขาโดนเขาก็โดนก่อนไม่ใช่กูแน่นอน <laughs> กูจะมีเวลาวิ่งหนีเว้ย อุ้ยปลายทางแล้วเว้ยมาโผล่ที่ไหนวะเนี่ย อุ้ย อะไรวะน่ะกูเห็นแล้วมันคืออะไร เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยตัวอะไรวะน่ะ <laughs> มึงรู้ว่าน่ะตัวอะไรน่ะ ถอยมาก่อนถอยมาก่อนเดี๋ยวค่อยออกไปทีเดียวไงแบบให้มันไปที่อื่นก่อนนะ เฮ้ยเพื่อนไปแล้วเพื่อนไปแล้วเพื่อนไปด้วยรอกูด้วยรอกูด้วยรอกูด้วย อ้าวเกือบแล้ว เกือบแล้ว แล้วเมื่อกี้ไอตัวชุดสีดำมันออกไปได้เหรอเพื่อนกูอะแล้วกูอะ ให้มันไปที่อื่นก่อนให้มันแบบกระดึบออกไปเออเนี่ยไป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  วิ่ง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 ไปแล้วไปแล้วเอ้า เอ้า โอ้อยู่ไหนรอกูด้วย รอกูด้วยอ๋อ รอกูด้วยรอกูด้วยเอาแล้วมึงใครเนี่ยมึงใครเนี่ย ฮะทางนี้ทางนี้เหรอทางนี้เหรอโอเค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 ได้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  กูมาแล้วว้ายอยู่ข้างหน้ามึงน่ะ เอาตามใครไปไม่รู้ <laughs> ตามใครไปไม่รู้อ้า กูอยู่ไหนเนี่ย ชิบหายแล้วโอเคโอเคกูอยู่กับไอ้นี่ก็ยังดีกูอยู่ไอ้นี่ก็ยังดีมีเพื่อนก็ยังดีวะ นี่จะทำยังไงวะเนี่ย โกไปไหนมึงบอกโกอย่างเดียวให้กูโกไปไหน <laughs> โกไปไหนอะเพื่อน กูก็ไม่รู้ว่ามึงจะให้กูไปไหนอะ ไอ้นี่มีอะไรทำหรือเปล่าเมื่อกี้ได้ยินเสียงมันไขท่อน้ำอยู่ หรือว่าไขท่อวะ ใช่ป่ะเพื่อนไปด้วยดีไปด้วยไปด้วย เราจะไปกับเพื่อนคนนี้นะโอเคนะ <laughs> คืออะไรแถวนี้มีอะไรอุ้ยอะไรอะ อุ้ย อุ้ย Simulation Core เอากูได้มาเฉยเลย 1/8 ด้วยนะเป็น collection เฉยๆเหรอ ชิบหายแล้วเพื่อนกูอยู่ไหนเนี่ย เอากูมัวแต่เล่นนี่ <laughs> กูมัวแต่เล่นกูหาเพื่อนไม่เจอแล้ว ด่านนี้กูทำไงเนี่ย กูรู้แค่ว่าวิ่งวิ่งเฉยๆวิ่งไปมาไปมาอยู่แค่นั้นอะอุ้ยอุ้ยเอ้านี่มีท่อเอ้าเอาแล้วภาพตัดคืออะไร เอามีเพื่อนมีเจอทางผ่านเหรอ โอเคโอเคโอเคอ่ะยังอยู่ด้วยกันนะ ยังอยู่ด้วยกัน <laughs> อยู่ๆกูก็มาด่านนี้เฉยเลยสงสัยเพื่อนเขาไปเจอทางออกมา ไอ้พวกนี้น่าจะเล่นเป็นกันแน่ๆเลยโชคดีกูโชคดีที่สุด <laughs> กูโชคดีที่สุดเลยเว้ย หมายความว่าอะไรวะ หมายความว่าอะไรเนี่ยคืออะไรเนี่ย เอ้าเราด้วยเราด้วยโอเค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  อย่าผิวปากเยอะอย่าผิวปากเยอะเดี๋ยวเขาได้ยินหรือเปล่าเขาจะได้ยินเราหรือเปล่า นี่อะไร โดดลงไปได้ไหม อู้เหมือนจะได้อย่าเลยอย่าเลยอย่าเล่นอย่าเล่นอะไรแผลงๆเลย อ่ะไปด้วยกันดีกว่าไปด้วยกันไปได้ไกลนะแล้วนี่อะไรเนี่ยฮัลโหลเอ้าเดี๋ยว ล่วงไปอย่างนี้เลยเหรอเอาแล้วภาพตัดเอามันต้องลงอยู่แล้ว โอ้ยผิวปากทำไมอยู่ด้วยกันนี่ไง เราก็อยู่ด้วยกันไงเพื่อนโอเครู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว this way เหรอกูจะรู้กับมึงไหม <laughs> เข้าได้ไหม กดอ๋อ QE มันโยกหัวนี่ว่ากูลืม <laughs> QE มันโยกหัว ลืมเลยหรือว่ากดคลิกซ้าย ไอ้นี่เปิดไม่ได้ ห้ามมองเหรอห้ามมองได้ยินเสียงเหรอ ชิบหายแล้วคือแล้วเนี่ย <laughs> กูจะรู้ไหมเนี่ยหรือมันไม่มีตา อ๋อหรือว่ามันไม่มีตาศัตรูคือมันไม่มีตาเว้ยแต่มันได้ยินเสียงดีมากนั่นเหรอ เฮ้ย นี่กูฉลาดถึงขั้นนี้เหรอ ก็แสดงว่ามันต้องน่ากลัวมากๆเลย <laughs> มันต้องน่ากลัวมากๆเลยแน่วะ ชัวร์เลยมึงเห็นใช่ไหมโอ้โหมึง survey แบบใกล้ชิดมากอะ <laughs> มึงดูแบบใกล้ชิดมากอะโอเคนะเข้าใจนะว่าแบบว่า มันไม่มีตาแต่มันได้ยินเสียงมึงอะเพื่อนเพราะฉะนั้นการที่มึงกดกระซิบเอ้ยกดผิวปากเนี้ย มันรู้เว้ยว่าเราอยู่ <laughs> มันรู้เว้ย โอเคนะเพราะงั้น มึงไปก่อน <laughs> มึงไปก่อนเลย โอ้โอ้ยอย่างนี้นี่เอง <laughs> กูเข้าใจแล้ว โอเคเพื่อนโอเคกูเข้าใจแล้ว โอ้ โอ้ ว้าว ว้าว โอ้โอ้ ใครผิวปาก ผิวปากมันไม่ได้ยินเหรอ เนี่ยมึงผิวทำไมอย่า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 ซนอย่าซน อย่าซนอย่าซนอย่า <laughs> ทุกคนไม่ยืนนิ่งอะแบบ มึงไม่กล้าเดินกันอะ กุญแจอยู่ในลิ้นชักเหรอแล้วก็มีไอ้ตัวนี้วิ่งไล่ตามกูอยู่ด้วย เอ้า มึงเข้าไปได้ไงอะ คือเราต้องไปเปิดลิ้นชักเว้ยกูว่า คือต้องไปหาของนี่ไง โอเคมันมีให้มึงไหมอะไม่มีไงก็ปิดไปสิเปิดอันนี้อันนี้ไม่มีเปิดอันนี้ อ่ะฮะโอเค <laughs> ใจกูอยู่ตะตุ่มแล้ว เอาสิเอาสิเอาสิอย่านะอย่านะ อุ้ย เจอแล้ว เจอแล้วเพื่อน มึงอะมึงรู้วิธีอะมึง <laughs> มึงอะไอเนี่ย จะผิดพลาดทำไม เพื่อนเนี่ยกุญแจ ไม่เข้าใจว่ะแต่กูได้กุญแจมาแล้วอะ นี่ไง เฮ้ยไขแล้ว เอ้าอ๋อไขได้อันเดียว ชิบหายแล้วกุญแจมี3อัน อุ้ย อุ้ยใครโดนแดกไปแล้ว แม่งเต้นไปแล้ว ใครโดนแดกวะเอา มึงเป็นลมแดดอย่างนี้เลยเหรอ มึงไปโซนอะไรเนี่ย มึงไปโซนอะไร โอ้เหลือกี่ตัวเนี่ย เหลือ3คนมึงยังรอดอยู่ใช่ไหมแล้วโยมึงโยอะไร มึงโยอะไรเนี่ย โอเคมึงบอกให้กูไปหาคนเดียวกูไปก็ได้อะ มึงเห็นไหมนะว่ามันอยู่กับกูอะ ช่วยผิวปากผิวปากเรียกมันไปทีผิวปากเรียกมันไปทีผิวปากเรียกมันไปที <laughs> โอ้ไฟฉายกูสั่นไปเจ้าเข้าเลยโอ้ไม่นะโอ้ไม่นะโอ้ไม่นะเอามาหาต่อไปดิ ไม่มีไม่มี อุ้ย เจอแล้วไปเปิดไปเดี๋ยวกูไปขายให้นะพวกมึงไม่ทำอะไรกันเลย <laughs> เหมือนกูเล่นอยู่คนเดียวอะตอนนี้เหมือนกูเล่นอยู่คนเดียวอะ ได้แล้ว ขาดอีกหนึ่ง โอ้โหมันจะไม่มีทุกอันเลยเว้ย มันจะไม่มีทุกอันเลยเว้ยวิห้องนี้ไม่ได้เข้าเลย อุ้ยเจอแล้ว อ่ะอันไหนวะเอาไม่ใช่อันนี้อันนี้ <laughs> กูรอดแล้วกูรอดแล้ว กูรอดแล้ว พวกมึงอะรอดหรือยังมานี่เร็ว เออวิ่งมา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 ก็คุยกันรู้เรื่องเนี่ยมัน ปิดประตูปิดประตูปิดประตูชิบหายแล้วพี่เขามาแล้วมึง <laughs> เอ้า ว้าวโอ้โหแม่ง dancing ไปเลย แม่ง dancing อ่ะ <laughs> อุ้ยเสียงโทรศัพท์เฉยเลยอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมไปรับนะเดี๋ยวผมไปรับนะเดี๋ยวผมไปรับรอแป๊บนึงถือสายไปก่อนถือสายไปก่อนอย่าเพิ่งนะ อยู่ไหนนี่อะไร อะไรวะเนี่ย อุ้ย เอ้า <laughs> มันคืออะไรก็ไม่รู้อะแต่กูกดไปแล้ว อันนี้เปิดได้ปะเปิดไม่ได้อันนั้นก็ยังคงเพี้ยนพลานต่อไปก็เรื่องของมึงแล้วกัน มันไม่เห็นกูหรอกมันไม่เห็นกูหรอก <gasps> กูเห็นแล้ว <coughs> เมื่อกี้มันเตรียมชาร์จกูแล้ว <laughs> เมื่อกี้มันเตรียมชาร์จกูแล้วเว้ย ไปที่อื่นก่อนไป โอ้ วิ่งนิดนึงก็ไม่ได้เนี่ย ดูดิดูดิโอ้โหวิ่งนิดนึงแม่งหันมาเลย วิ่งนิดเดียวก็หันมาเลย จิตใจกูล่วงไปอยู่ตะตุ่มแล้วไอ้เหี้ย กูโอ้มันอยู่กับกูดิวะ ชิบหายแล้วเพื่อนผิวปากเรียกมันไปที ใครก็ได้ช่วยกูด้วยอ๋อใครก็ได้ช่วยกูด้วย เหลือกี่ปุ่มวะเนี่ยแม่งมีกี่ปุ่มเนี่ย มันมีกี่ปุ่มวะอุ้ยอันนี้เข้าได้ โอ้เพื่อนลองเข้าหรือยังกูอาจจะเจอคนแรกก็ได้นะตรงนี้อ้าว <laughs> เพื่อนกดไปแล้ว มึงก็ฉลาดเหลือเกิน เหลือกี่ปุ่มเนี่ย เอ้ยอ๋อกูเป็นคนเจอเนี่ย นี่แน่พวกมึงต้องขอบคุณกู พวกมึงต้องขอบคุณกูที่ถ้ากูไม่มากดที่ไม่รู้นะโอ้ กูตกใจหมดไอ้ห่าโอ้มึงก็เสือกตัวสีดำเหมือนมันอีกโอ้ ใจแป้วหมดเลย อุ้ยอันนี้ใช่ไหม ได้แล้วเยี่ยมข้างในเนี่ยกดหรือยัง อุ้ย กูเห็นแล้วนะกูเห็นปุ่มแล้ว ได้จัดไปอ่ะกูมาถึงแล้วกดแล้วนะ เยี่ยมหนึ่งปุ่ม ทางนี้อ่ะนี่ไงอีกปุ่ม จัดไปดิจัดไปดิ นี่ไงเข้าได้ไอ้ปุ่มนี้กดไปยังวะมียัง ไอ้มีไอ้อ๋อนี่ที่ห้องหลอกควาย ห้องนี้มันไม่มีอะไรเว้ยไปดูเราไปดูข้างนอกดีวะ โอ้ยไอ้เชี่ยตกใจหมดมึงอีกแล้วนะ มึงโดดมาอย่างนี้อีกแล้วนะ มึงจะทำกูใจคว่ำเอาเนี่ยโอ้ ไม่ต้องทำไงอะด่านนี้ผ่านไงวะ กูก็น่าจะกดหมดแล้วดิกดไปแล้วดิน่าจะหมดแล้วมั้ง โอ้ยเอาไฟดับไฟดับเฉยอ๋อผ่าน <laughs> เอาเพื่อนเจอแล้วเหรอโอ้กูหาตั้งนานหาไม่เจออะไรวะ โอ้ เครียดเลยเอาแล้วนี่อะไรเนี่ย กูว่ายาวยาวแน่ๆเลยเชี่ย ไอ้เชี่ยแม่งมีกี่ด่านวะเนี่ยโอ้ นั่นนี่วิ่งตรงไปไหนเนี่ยพากูไปไหนเนี่ยลองวิ่งไปก่อนดิอาจจะเจออะไรสักอย่างหนึ่งที่กูก็ไม่คาดคิดเหมือนกันว่าจะเจออะไร เอาโดดไปแล้วเพื่อนกูโดดไปแล้ว โอ้ยหอบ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 ไอ้นี่มันกดได้ไหม ท่อระบายอากาศกดไม่ได้ ทางที่ดีตามเพื่อนไปก่อน <laughs> ทางที่ดีคือตามเพื่อนไปก่อน อันนี้ลงได้ไหมอุ้ย อุ้ยมันตกได้ปะเนี่ยหรือมันเป็นกระจกวะอ๋อเป็นกระจกโอเค เยี่ยมอุ้ยมันมีท่ออยู่นะ หรือว่าให้เดินตามท่อไป เดินตามท่อใช่ป่ะ หรือว่าให้ใช้กล้องเหรอใช้กล้องเพื่อโอ้ยใช้กล้องเหรอกล้องอาจจะมีเบาะแสใช่ไหมอย่างนี้เหรอมันเกี่ยวเหรอเพื่อน <laughs> ไม่น่าเกี่ยวนะไล่ท่อข้างล่างอ่ะไอ้ท่อที่มันอยู่ใต้ท่อนี้อีกทีหนึ่งอ่ะ อุ้ยเอ้ากูมาเจอทางออกแล้วเฮ้ยมาเจอเฉยเลยเพื่อนเพื่อนจ๋าเพื่อนจ๋าเพื่อนที่รักจ๋า มาเร็วกูมาฟ้องละกูมาฟ้องเพื่อนละ เพื่อนเจอทางออกแล้วมาเร็ว มานี่นี่นี่ทางนี้ ใครอยู่กับกูมั้งเนี่ยโอ้โหมีแต่คนผิวปากเออนี่ไงเจอแล้วหนึ่งมา เดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวพาไปดูนี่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 เอาไปไหนแล้วมึงโซนอีกแล้วเออ เยี่ยมรอดแล้วเพื่อน เพื่อนอีกคนหนึ่งอะเอ้ยไอ้นี่ก็รักเพื่อนวะโอเคเดี๋ยวไปรับนะอยู่นี่นะ มานี่มานี่มานี่มึงไปไหนแล้วเนี่ย <laughs> ทุกคนต่างมาผิวปากเรียกแต่ไอ้เหี้ยนั่นอยู่ไหนไม่รู้ ฮัลโหล ฮัลโหล มึงได้ยินกูไหมเนี่ย กลับบ้านได้แล้วพ่อแม่ให้อภัยแล้วลูกกลับมาเร็ว พ่อแม่ให้อภัยแล้วกลับมา มันคงไม่มาเจอเราอีกแล้วอะ ไปนะ กูไปแล้วเจอกัน เจอในทางที่ดีกว่ากูซิ่งแล้วไปเลยไป ชนเยี่ยมผ่านด่านว่ะทางด่านนี้มันปลอดภัยวะ ด่านนี้มันปลอดภัยวะอุ้ยเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวทำไมด่านนี้มันน่ากลัวจังอะอะไรเนี่ย เฮ้ยโอ้แย่แล้วนะ <laughs> อย่างนี้แย่แล้วนะด่านนี้ดูไม่ค่อย safety เท่าไหร่นะงั้นผมขอจบ part นี้ไปตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ <laughs> โอเคนะไว้เจอกัน part หน้านะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมขอบคุณครับ